ครับผมสวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อครับผมสำหรับแรงนี่เพิ่นใช้หน่อยสิมา แนะนำหนังร่องเด้อพี่น้องเด้อครับผู้ใดสนใจอยากได้หนังร่องครับผมอยู่ร้านเพิ่นใช้หน่อยมีจำหน่ายให้พี่น้องตลอดครับผมครับ ครับของรถไฟเขาอะไรให้พี่น้องเบิ่งครับผมครับมีหลายแบบหลายสไตล์ครับผมพี่น้อง มีตั้งแต่ ขนาด หนึ่งแรงฮอดสิบแรงพี่น้อง สองแรงถึงสิบแรงครับผมว่าสิเป็น ตัวนี้ครับผมหนังร่อง ครับสำหรับยิ่งหนังสติ๊กเนาะตอนนี้เนาะครับผมพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีหนังสติ๊กจีนสนใจอยากซื้อ หนังร่องน้องเพิ่นใช้หน่อยก็ โทรสอบถามเข้ามาได้พี่น้องเด้อครับผม ครับ หนังร่องก็มีรุ่น เดี๋ยวจะพี่น้องเบิ่งครับผมว่ามี มาหลายอยู่ครับผมพี่น้อง เป็นตัวอะไร แปดแรง ตัวนี้เป็นสิบแรงนะพี่น้องเด้อ สี่แรง ครับ สิบแรง แปดแรง อ่ะแปดแรงเท่านี้ครับ ครับ ก็จะเป็น หกแรงดึง ตัวนี้ครับผมพี่น้อง สนใจหนังร่อง สอบถามกันมาด้วยพี่น้องเด้อครับผมครับ ครับ ทนครับผมหนังร่องรุ่นนี้ครับผมทน เนี่ยลองแกะว่าจะเป็นครับ ตัวนี้ ครับ หนังร่องไม่ค่อยขาดนะครับผมพี่น้องยางส่วนหลายอย่างจะขาดก้อนหนังร่องนะครับผมพี่น้อง ครับหนังร่องเหนียวดีครับผมพี่น้อง อ่ะมาหลายเด้อพี่น้องเด้อครับผมสนใจโทรเข้ามาครับผม โทรสอบถามเข้ามาหรือทักไลน์เข้ามาผมว่าจะเป็น ยางหนังสติ๊ก อย่างสิ ครับ มีร้านเพิ่นใช้หน่อยก็มีขายพี่น้องเด้อครับเด้อสนใจ ครับผม ครับหลายแบบ หลายสไตล์ครับผมพี่น้อง ว่าจะเป็นยางกลมแบบนี้ ครับยางกลม ครับ เรานี้มีสีดำเข้ามานำครับผมพี่น้อง ยางหามิลนะพี่น้องเด้อครับผม ครับก็จะมีหามิลหกมิลแหละครับอยู่ร้านเพิ่นใช้หน่อยแต่ว่าตอนนี้หกมิลน่าจะหมดครับผม รอรับไหมครับผม พี่น้องสนใจนางร่องโทรเข้ามาเลยครับพี่น้องครับ โทรเข้ามาหรือทักเฟซทักไลน์หรือ ตามช่องทางพี่น้องสะดวกเนาะครับผม ครับ มีหลายแบบหลายสไตล์ครับผม แปดแรงสิบแรงมีให้พี่น้องครับผม ครับ ครับผมทนแน่นอนครับผมพี่น้องหนังรองของแท้เลยครับผม เป็นหนัง ไมโครไฟเบอร์ครับผมแต่ว่าทนกว่าหนังแท้ครับผมพี่น้อง สนใจโทรเข้ามาได้พี่น้องเด้อสอบถามเข้ามาทักไลน์เข้ามาครับผมหนังรองร้านพ่อใหญ่ชัยน้อยครับผม อ่าราคาครับผม แปดแรงสิบแรง ชิ้นละสิบห้าบาทเด้อพี่น้องเด้อครับผมโอ้ยชิ้นละยี่สิบบาท หกแรงสี่แรงชิ้นละสิบห้าบาทครับผมพี่น้อง ครับ ครับตัวนี้ชิ้นละสิบห้าบาทครับผม งูเดียวสิครับ ชิ้นละสิบบาทพี่น้องครับผมยางดีเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับผมมีหลุมใส่ลูกให้ผมครับผม รุ่นนี้ยิ่งดียิ่งง่ายครับผมพี่น้อง ฝากพี่น้องซ้ำนี้ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ติดตาม ร้านพ่อใหญ่ชัยน้อยแล้วก็อุดหนุนสินค้าครับผมครับสำหรับคลิปนี้กับพ่อใหญ่ชัยน้อยก็ ฝากเรื่องหนังรองเรื่องยางเนาะพี่น้องเนาะครับผมสนใจ ทักเฟซทักไลน์เข้ามาครับผมหรือช่องทางโทร ตามพี่น้องสะดวกเด้อครับเด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ